รีวิวไฟโซล่าเซลล์เกิน หนึ่ง ปีครับผมราคา สามร้อยหกสิบ บาทนะ อันนี้คุ้มค่าแล้วนะครับ คุ้มค่าแล้วผมติดเมื่อสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง นะอันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็ประมาณสักปีครึ่งแล้วพี่นะครับ ก็คือ เป็นไฟโซล่าเซลล์ที่ราคาประหยัดณตอนนั้นที่ที่ใช้นะครับของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar เนาะเนี่ยครับใครที่กำลังมองหาณตอนนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ถ้ามองหาราคาประหยัดนะฮะอีกตัวหนึ่งคือตัวขนาด สามสิบ วัตต์ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทเนาะดูความสว่างครับ อันนี้ สามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่มนะฮะ นะครับยังมองเห็นอยู่แสงจะ drop ลงนะนะครับ ดูส่องไปถึงนู่นเลยครับเนี่ยต้นหมากมองเห็น ถ้าพูดถึงราคา สามร้อยหกสิบ บาทเนี่ยถือว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยครับผม นะครับผมติดหน้าห้องน้ำความสูงเนี่ยแนะนำไม่เกินสองเมตรห้าสิบ สองเมตร สองเมตรห้าสิบ เป็นสเปคต่ำๆเราก็ติดไม่ต้องสูงมากครับนี่ นี่ครับ อืมติดนอกบ้านเท่านั้นทางเข้าสวนทางเข้าไร่หน้าบ้านข้างบ้านโคกหนองนา อย่างนี้แนวแบบนี้ แนวข้างเชิงชายแบบนี้ครับนี่นะครับความสว่างก็จะออกมาด้านข้างได้ด้วยตรงนี้นะครับ นะฮะฝั่งโน้นเป็นไฟอีกอันหนึ่งนะแต่มองแค่นี้ครับผมนะครับแต่ใช้ได้ดีในราคาประหยัดเลยนะครับใครกำลังมองหาติดซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะ นะครับเนี่ยตัวหนึ่งนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนใช้อยู่และตัวนี้ผมใช้ สามสิบ ตัวแล้วนะครับ ซื้อติดบ้านตัวเองนะครับ ติดบ้านพี่สาวซื้อ แล้วก็ถวายวัดนะครับ แล้วก็มอบให้ชุมชนนะครับ ใช้เนี่ย บ้านแม่นะเฉพาะบ้านแม่ใช้ไป เจ็ดแปด ตัวพี่นะครับ มันจะมีขนาด ห้าสิบ วัตต์ด้วยนะครับขนาด ห้าสิบ วัตต์ด้วยใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มันจะมีตัวเนี้ยสามสิบ วัตต์ ติดสูงสองเมตรห้าสิบกำลังดี ถ้า ห้าสิบ วัตต์มันอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นเคสไฟราคาประหยัดมาก สอง รุ่นนี้ สามสิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ของร้าน เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะครับ สว่างได้ถึงเช้าไม่ใช่เซ็นเซอร์นะครับ สว่างนิ่ง ๆ แบบนี้แหละ แต่ความสว่างจะค่อยๆ ลดลง แต่ตีสี่ตีห้าความสว่างก็จะลดลงกว่านี้ แต่ว่าถือว่าทำได้ดีอ่ะในมันเป็นเคสราคาประหยัด อันนี้เกิน หนึ่ง ปีแล้วถือว่าคุ้มค่าแล้วครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่โอเคครับผมนะครับ ลิงก์สั่งซื้อที่คอมเมนต์ได้เลยเนาะสวัสดีครับ